รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีครับผมน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาและกวงในอยุธยาครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยในจุดเปลี่ยนสายแข็งรายการที่เราจะเชิญชวนบรรดาตัวตึงสายแข็งในวงการบันเทิงทั้งหลายมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งของเขาและจุดเปลี่ยนที่เขาเจอในชีวิตนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นพิธีกรผู้ที่รันวงการเกาหลีครับในวันนี้นาทีนี้ศิลปินเกาหลีใครก็ตามเข้ามาในเมืองไทยชื่อของคนนี้ต้องถูกเรียกใช้เป็นชื่อแรกเลยครับถ้าจะแนะนำว่าคุณธนวัฒน์ประสิทธิสมพรอาจจะงงนะฮะว่าใครแต่ถ้าบอกว่าดีเจนุ้ยร้องออกกันทั้งประเทศครับดีเจนุ้ยอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณธนวัฒน์เชิญครับ 안녕하세요
ฮะ 안녕하세 요
감사 합니 다
ฮะ อิราชัยมาเซ
ไม่นะไม่นานนั่นนั่นน่าจะญี่ปุ่นใช่ไหมวันนี้คือเรียกว่างานสายเกาหลีชื่อดีเจนุ้ยต้องขึ้นชาร์ตเลย
อ่าไม่อะไรไม่ใช่ น่าจะเป็นในยุคนี้มากกว่าภาพนุ้ยน่าจะมาชัดเจนเอาในเมื่อประมาณก่อนโควิด
ครับ ครับ
แล้วก็หลังโควิดมาพอเปิดโควิดมาเริ่มทำงานกันได้ก็
ครับ อืม
ก็จะเป็นภาพนุ้ยที่ชัดมากๆในยุคหลังๆเนี่ยฮะนะ
ครับ ทั้งทั้งที่หนึ่งภาษาเกาหลีคุณ
ไม่ได้เลย
ภาษาอังกฤษคุณ
แย่มาก
<laughs> อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับผู้คนที่ประสบความสำเร็จนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องสืบค้นกันไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเอาอย่างนี้ ก่อนเข้าวงการบันเทิงเนี่ย นุ้ยในวัยเด็กเนี่ยเด็กคนนี้เป็นยังไงอ่ะ
ความฝันตอนเด็กๆอยากเป็นนักร้อง โตขึ้นอยากเป็นนักร้อง
อืม ฮึฮึ
นะฮะ
ฮึ
ประถมเนี่ยก็คืออัด demo แล้วนะฮะ
ฮึ
อัด demo สยามกลการ
ฮึ
แล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ แบบว่าส่ง demo มา เมกะเฮดนะ
อ๋อโอเคเมื่อก่อนผมอยู่ค่ายเมกะเฮดผมทำอยู่เมกะเฮด
แล้วถึงในค่ายบ้างไหมฮะไอ้พวกเทปที่เขาส่งไปอ่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันจะมีกองกองอยู่นะ
อ่า
มันจะมีกองกองอยู่ในถังอยู่นะ
เคยเปิดบ้างไหมฮะหมายถึงว่าจดหมายหรืออะไรก็แล้วแต่
อาจจะมีของคุณปนอยู่ในนั้นสักอันหนึ่งคือคุณทำ demo ส่งค่ายเพลงเลยเหรอคุณส่งเพลงของใครอ่ะตอนส่งไปอ่ะ
ใช่ฮะ พาราดอก
<laughs> ผมก็นึกว่าคริสติน่าใหม่มาช่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าบรรดาแบบ
พาราดอก
อ๋อส่งพาราดอก
ฤดูร้อนฮะ
ผมจะไม่ขอให้คุณร้องหรอกนะ
อย่าเลยนะ
<laughs> คุณผู้ชมตอนนี้แบบว่าเฮ้ยจริงเหรอวะดีเจนุ้ยร้องเพลงฤดูร้อนเหรอ
ไม่เคยบอกใครเลยเนี่ยบอกนาคนแรกเลย
ฮะอย่าไปบอกใครอีก เป็นอย่างนั้นมาจนถึงเข้ามหาวิทยาลัยเห็นบอกว่าช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยคุณอยากได้เกียรตินิยมมากซะจนงดกิจกรรมพักแป๊บ
จุดเปลี่ยนของชีวิตนะ
อ่าอ่า
ก็คือ โอ๊ย เอาละ ไม่มีอะไรฮะนะไม่ต้องรอ <laughs> ทำให้ดูรายการดูมีอะไรเฉยๆ
<laughs> ผมก็ไอจะไปทางไหนดีวะอยู่ๆมันก็ช็อตไป
อยากให้รายการมีขึ้นลงอยากให้รายการมีสนุกอยู่ดีๆเอ้า
อ๋อ โอเค ถ้าคุณผู้ชมเห็นตัวโปรโมทจังหวะนุ้ยเชิดหน้าเหมือนน้ำตาจะลื้นไม่มีอะไรฮะ take scene มาอย่างนั้นเองอ่ะจุดเปลี่ยนคือพอถึงมหาลัย
จุดเปลี่ยนคือ เด็กๆตั้งใจเรียนมากเพื่อนในกลุ่มเอนทรานติดนะฮะนะแต่นุ้ยอ่ะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ในช่วงมัธยมหกไม่อยากอ่านหนังสือไม่อยากเอนทราน
อืม อืม อืม
ไปสนามสอบเอนทรานไปนั่งสอบพนะแต่กามั่วหมดเลย โดยที่ไม่ไม่ได้คิดเลยว่าอ๋อถ้าอ่านหนังสือเอนทรานติดคุณจะได้อยู่มหาลัยนี่นั่นโน่นเนี่ยไม่ได้คิดรู้แค่ว่าอ๋อเดี๋ยวฉันจะไปอยู่มหาลัยเอกชนก็ได้
ไม่คิดแบบนั้นนะ อืม
คิดแบบนี้นะ แล้วก็ไปอยู่หอนค้าเรียนนิเทศ
อืม
เรียนวิทยุโทรทัศน์เรียนอะไรไปก็แค่ว่ารู้แค่ว่าคณะเนี้ยจะอยู่วงการบันเทิง
อ๋อ
ใช่ฮะ
โอเค
แต่พอเข้าได้ปุ๊บที่หอนค้าเนี่ยก็รู้สึกผิดขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มโตขึ้นแล้วว่าจะไป เต้นน้องเน่งน้องแกะอยู่ก็ไม่ได้
อืม
เราก็เลยตั้งใจเรียนนะ
อืมแล้วยังไงแล้วเสร็จแล้วสุดท้ายพอประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วล่ะไอ้ความฝันที่อยากจะอยู่ในวงการบันเทิงมันก็ไม่ได้หายไป
หายไปฮะนา
หายไปเลยฮะ
หายไปฮะเปลี่ยนไปหายไปฉันจะต้องใส่
ฮะ
กางเกงสแลกเสื้อเชิ้ตตอกบัตรเข้าออกงานจะได้ทำงานประจำละ
อ๋ออยากอยู่ออฟฟิศซะงั้น
อยากอยู่ออฟฟิศ
อยากเป็นมนุษย์ออฟฟิศ
รู้สึกแค่นั้นนะแต่โชคชะตาของคนเราอ่ะมันว่ากันไม่ได้
อืม อืม
ทำงานแรกก็ไปอยู่บริษัทพูดได้เลยไหมฮะ
ได้เลยฮะ
Mushroom Television ของพี่ก้อง
อ่ามัชรูมครับ
อ่ายุคนั้นก็จะมีรายการข่าวบันเทิง
อืม
ซึ่งแหมมันตรงกับเรามากเลยฮะนะเราก็ทำข่าวบันเทิง
อืมอืม อืมอืม
ทำไปทำมาประมาณ สองสาม เดือนผ่านพ้นโปรสี่เดือนก็
อืม
นุ้ยก็เริ่มทะเลาะกับพี่ข้างในนั้นเขาก็ด่าเราเราก็โอ้ใครด่าเราไม่ได้
อืม อ่า
ใครด่าเราไม่ได้เราอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่พร้อมกับหมายศาลที่
ฮะ
กำลังมาด้วย
หมายสารเรื่องอะไรฮะ
หมายศาลเรื่องก็คือก็ไป ไอ ที วี แล้วมั้งฮะไปช่องไอ
ฮะ
ที วีไปแล้วก็เอากล้องไปด้วยฮะนะ
ฮะ อ่า
แล้วก็ไปอันนี้เรื่องนี้พูดได้เพราะเจ้าตัวรู้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนนุ้ยสุจิราพี่นุ้ยสุจิราเนี่ยเขาเป็นพิธีกรอยู่ที่นั่น
ครับ
เราก็ไปถึงปุ๊บเราก็ไปหา ชั้นนั้น
ครับ
แล้วก็ไปถามยาม
อืม
ข้างหน้าตรงนั้นโดยที่ตั้งกล้องไว้
อ๋อ
อะไรเงี้ย
คือคุณก็เรียกว่าคุณมาก่อนการเลยคือคอนเทนต์แบบเรียลเลย
แบบนั้นนะ
แอบถ่ายเลย
ใช่ฮะนะใช่เสี่ยงมาก
โอ้โหสมัยนั้นสมัยนั้นยังรับไม่ได้เรื่องพวกนี้สมัยนั้นยังรับไม่ได้ปรากฏว่าก็
ผสมผสานกับหมายต่างๆเริ่มเข้ามานุ้ยสุจิราเริ่มโทรมาด่าพี่ก้องบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ตอนนั้นเริ่มเรื่องคุกรุ่นรุนแรงปุ๊บเราอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ อยู่ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ครับสร้างงานแล้วก็เพ่น
รับเงินเดือนปุ๊บขับรถนะ
หนีเลย
หนีเลยฮะ
เนี่ยอันนี้คุยกันเนี่ยเหมือนกับรื้อฟื้นโจทย์เก่าคุณหลายรายเลยนะถ้าดูรายการอยู่ก็
แต่ตอนนี้จบแล้ว
อ่า
ตอนนี้จบแล้วตอนนี้เจอกันได้แบบปกติแล้ว
เปลี่ยนงานมีเหตุให้เปลี่ยนงาน
วันดีคืนดีนะไม่รู้ไปยื่นใบสมัคร เอไทม์ ไว้ตอนไหนอยู่ดีๆก็โทรศัพท์มาเลย
อืม อืม
เอ่อ น้องเข้ามาสัมภาษณ์ได้ไหมนุ้ยสมัครครีเอทีฟไว้นุ้ยก็ถามพี่ฮะนุ้ยอะสัมภาษณ์กับคลื่นไหน
อืม
เขาบอกว่า อี เอฟ เอ็ม
อืม
ใจหล่นไปที่ตะตุ่มเลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่อยากจะ วงการบันเทิงแล้ว
อ๋อ อี เอฟ เอ็ม นี่มันข่าวบันเทิงอีกแล้ว
อ่า ใช่ข่าวบันเทิงอีกแล้วเริ่มสัมภาษณ์ครีเอทีฟใช่ไหมฮะสัมภาษณ์ปุ๊บไม่รับแล้วครีเอทีฟ อี เอฟ เอ็ม ไม่รับแล้วแต่รับนักข่าว
แต่เราก็พยายามอยากจะหนีข่าวบันเทิง
ฮะ
ตัดสินใจยังไง
เอาฮะ
รับเลย
รับเลย
แล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ยคุณก็ไปทำแฉ
ใช่เพราะว่าทีมข่าวบันเทิงตอนนั้นต้องคุมรายการแฉแต่เช้า
ฮะ อ่า
เอาข้อมูลใส่ให้กับพี่กิตพี่มดดำตอนนั้น
อ่ากริดกับมดดำตอนนั้นก็คือ front man คุณก็คือ
ฮะ
support ข่าว
ใช่ฮะ
แล้วทำไปทำมายังไงคุณไปขึ้นไปกลายไปเป็นอีก front man กับเขาละฮะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีความระส่ำระสาย
ครับ
ของดีเจฮะเกิดขึ้นตอนนั้นก็เลยต้องต้องมีการเพิ่มเติมดีเจเข้าไปในช่วงแฉ
ครับ อ๋อเติมคน
เติมคนเข้าไปพี่มดดำฮะเดินไปหาพี่ชอตบอกว่าจะเอาหนุ่ยนี่แหละเป็นคนมาทำอันนี้
อืม อ๋อ
มาทำแฉ
โอเค
หลังจากวันนั้นที่เคยวิ่งข่าวอยู่ก็ชีวิตพลิกเลยทันที
อืมเป็นชีวิตการทำงานที่มีความสุขไหมฮะตอนเป็นดีเจแฉ
เป็นชีวิตการทำงาน
เห็นว่าคนโทรมาชมคนโทรมาอวยพรคนโทรมายินดีทุกวันเลยสิฮะ
ครับ <laughs> ปีแรกนี่เข้ามาไม่หยุดเลยฮะโทรมาจะยิงฮะนะ
ยิงเบอร์มาให้โทรกลับ
ยิงปืนใส่เราแหละ
รับเหมางานพิธีกรอีเวนต์เกาหลีเยอะขนาดนี้คุณยังไปติดตมเกาหลีอีกแล้วฮะ
ปิดพาสปอร์ตปุ๊บ ดิดปึ้งอย่างนี้
ผ่านได้
ปึ้งให้คนมาเรียกรัวเราเข้าห้อง
<laughs> เป็นชีวิตการทำงานที่มีความสุขไหมฮะตอนเป็นดีเจแฉ เห็นว่าคนโทรมาชมคนโทรมาอวยพร
เป็นชีวิตการทำงาน โทรมาจะยิงฮะนะ
ยิงเบอร์มาให้โทรกลับ
ยิงปืนใส่เราแหละ
รับมือเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือแฉมันเป็นรายการที่มัน มันคือแฉจริงๆอ่ะ
อืม
มันคือพูดออกไปเลยอะนะมันคือพูดเรื่องราวของชีวิตของชาวบ้านเขาที่เป็นความลับอะทั้งหมดอะพูดออกไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นมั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 นมีภัย
อืม แต่ก็ถ้าที่ผมเคยฟังแฉก็ย่อซะแบบอ่าดีเจมีหนวดชื่อเล่นนอนอชื่อจริงกสสวปลกวนอยทยอะไรอย่างเงี้ยก็จะย่อกันซะรู้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฮะนะ
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคุณจึงกลายเป็นดีเจนุ้ยและคนก็เรียกคุณติดปากว่าดีเจนุ้ยถึงทุกวันนี้
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วกับการมาทำงานพิธีกรอีเวนต์เกาหลีเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมันเริ่มยังไง
จริงๆนุ้ยก็แบบเป็นแฟนคลับ ถ้าคำศัพท์ง่ายๆคือเรียกว่าติ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็กรี๊ดกราร์ดศิลปินเกาหลีเหมือนกันนะไปหลายงานต่อหลายงานเหมือนกันคือการที่จะได้เป็นพิธีกรของงานเกาหลีได้เนี่ยมันต้องได้รับความไว้วางใจทั้งฝั่งไทยและฝั่งเกาหลีเกาหลีเนี่ยเขาจะใช้พิธีกร
ครับ อืมอืม ครับ
เอ็ม ซี คนเก่าๆเดิมๆของเขาก็จะมีพี่เจริญ
อืม ได้ครับ ครับ
พี่สองคิว
อืม
ก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้พวกนี้คือรุ่นพี่เป็นครูบาอาจารย์ของนุ้ย
อืม ครับ
ในวงการเกาหลีเลยก็ว่าได้ฮะนะนุ้ยอาจจะมาในยุคหลัง
ครับ อืม
มาในยุคที่แบบท้าทาย
อืม
งานงานของนุ้ยจะเป็นงานท้าทายฮะนะเพราะว่าศิลปินที่มาคนนี้เขาพูดน้อยเขาไม่ค่อยพูดเลยกลัวว่างานจะเงียบ
อืมอืม อืม อืม อืม
อยากได้พิธีกรที่มาแล้วแบบ entertain หน่อยแล้วก็มาดึงจิตวิญญาณของเขาแบบว่ามาปลดล็อกเขาได้บนเวทีแล้วปรากฏว่า
อืม อ่า
มันประสบความสำเร็จนะแล้วสิ่งที่แฟนคลับชอบคือได้เห็นศิลปินของเขา
ฮะ
enjoy กับเรา enjoy กับงานมีรอยยิ้มหัวเราะคิกคักได้เนี่ยแฟนคลับจะชอบก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีงานเรื่อยๆฮะนะ
อ๋อ ฮะ แต่ว่าขนาดแบบเรียกว่ารับเหมางานพิธีกรอีเวนต์เกาหลีเยอะขนาดนี้คุณยังไปติดตมเกาหลีอีกแล้วฮะซึ่งขึ้นชื่อว่าตมเขาโหดมาก
ตอนนั้นงานเกาหลีแน่นมากนะภาพก็คือภาพดีเจนุ้ยเนี่ยเป็นแบบรันวงการเกาหลีแน่นอนละ
อ่า อ่า
เราก็บินเกาหลีเลยฮะนะ
อย่างสบายอกสบายใจ
อย่างสบายอกสบายใจพอไปถึงปุ๊บเหตุการณ์ก็คือพอเราเริ่มสแกนนิ้วใช่ไหมฮะ
อืม อืม
สแกนนิ้วเสร็จปุ๊บทุกอย่างปุ๊บพอเขาปิดพาสปอร์ตปุ๊บเขาก็ยกมืออย่างนี้ฮะนะ ดิดปึ้งอย่างนี้
ผ่านได้
ปึ้งให้คนมาเรียกรัวเราเข้าห้องเข้าห้องฮะนะ
ฮะ
ใช่
จังหวะตอนเขาดีดนิ้วนี่คุณตอนนั้นคุณยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
จริงๆรู้แล้วนะเพราะว่า
ฮะ
เราอะเล็งแล้วว่าเคาน์เตอร์เนี้ยทำไมไม่ส่งคนเข้าส่งคนแต่เข้าห้องอย่างเดียวเลยเคาน์เตอร์เนี้ย
อ่า อ่า
อยากจะหลีกเลี่ยงแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคนจัดคิวเขาผายมือแล้ว
อ่า อ๋อเราจะไปเปลี่ยนต่ออีกแถวน่าเกลียด
คิดในใจว่าโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะ
อืม อืม
ในขณะที่ผู้จัดการตัวเองฮะนะใส่กางเกงช้างถกขาขึ้นมา
อ่า
เดินโบกมือเข้าเข้าเกตไปแล้วฮะโบกมือให้เรา แต่เราแต่งตัวก็โอเคนะฮะนะ
อ่า
เราโดนแล้วตรงนั้นพอไปถึงปุ๊บก็ต้องต่อคิวรอใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็พยายามดูในห้องนั้นแหละว่า
อ่าอ่า
มีประมาณสามเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไหนดูยากก็ดูเคาน์เตอร์กลางเนี่ยผู้หญิงคนนี้
ฮะ อ่า
ดูยากมากเลยดูไม่เคยไม่เคยปล่อยตัวออกกลับเข้ามาได้เลย
อืม
ก็คิดว่าคงไม่ใช่เรา พอไปถึงปุ๊บพนะ
ฮะ
ฮะนั่งต่อหน้าผู้หญิงคนนี้เลย ที่สำคัญกว่านั้นคือด้วยความที่คนไทยรู้จักเรา
อืม
ก็จะหันมาทักทายเรา นะ
อ่า
เขาห้ามทักทายกัน
อ๋อ
เขาห้ามรู้จักกันเรายิ่งโดนเพ่งเล็งว่าทำไมคนถึงมาหันมาทักเรา
อ่า อ๋อ
เพราะวิธีการของเขาคือถ้าจับคนนี้และคนนี้ทักคนนี้หรือมีรูปร่วมกับคนนี้โดนทั้งคณะ
อ้าว
และระหว่างยืนต่อแถวอยู่นะก็มีพี่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาบอกขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
อืม
เราก็เห็นว่าเออมันมันยืนนานน่ะก็ไม่เป็นไรฮะถ่ายได้ฮะก็ถ่ายปุ๊บปล่อยตัวออกมาเสร็จปุ๊บเปิดเลื่อนมือถือดู
อืม อืม
อ้าวเป็นข่าวไปซะแล้วมันเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครฮะแต่เขาเอารูปเนี่ยลงข่าวแล้วว่าดีเจนุ้ยติดตม
อ่า
ก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตว่าอ่ะดีเจนุ้ยผู้รันวงการเกาหลียังติดตมเลย
แต่ก็ไม่ได้โดนกักอะไรนานไม่ได้โดนส่งกลับอะไรขนาดนั้น
คือเอกสารครบแล้วก็พอสื่อสารได้ฮะนะ
ครับ ครับ
มันก็เลยผ่านไงฮะนะใช่หลังจากนั้นมาก็มี
อ๋อ อ่า
การปลอบขวัญจากการท่องเที่ยวเกาหลี
อ๋อ
นะเชิญดีเจนุ้ยไปออกอีเวนต์ให้เล่าเรื่องที่โดน ตม
อ่ะก็เลยกลายเป็นได้คอนเทนต์ไปอีก
ได้คอนเทนต์อีกฮะ
เกี่ยวไหมไอ้ความปังอะไรของคุณนี้อาจจะมาเกิดจากความเป็นสายมูถือพรหมจรรย์อะไรอย่างงี้ทุกวันคุณยัง พรหมจรรย์กันอยู่ไหมฮะ
ใช่ฮะนะพูดแล้วแบบว่านี่เยื่อพรหมจรรย์สั่นลิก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 ไปหมดเลย
คุณไม่มีความ ความอยากหรือคุณไม่มีอารมณ์อะไรเลยฮะ คุณจัดการกับเรื่องนี้ยังไงฮะไม่มีในสคริปต์มาแต่ผมสงสัยจริงๆฮะ
คือนุ้ยหลายคนถามนุ้ยบอกว่าถ้านุ้ยผ่านช่วงวัยรุ่นวัยฮอร์โมนมาได้อะทุกวันนี้ก็คือก็คือจบแล้วก็คือสบายแล้ว
อ๋อก็เลยได้เพลงมาเพลงหนึ่ง
พรหมจรรย์ฮะ
และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์
พูดถึงเพลงนี้หน่อยนี่คือการสานฝันกันอยากเป็นนักร้องเลยไหม
ในเมื่อเราเข้าค่ายไม่ได้ ในเมื่อเราอยู่แกรมมี่
อ่า
อาร์ เอส ไม่ได้
อ่า
เราจะไปแคร์อะไรในยุคปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ฮะนะ
อ่าอ่า
มันมันทำได้อยู่แล้วทุกคนสามารถมีเพลงของตัวเองได้
อ่า
ก็ทำเองฮะก็ตอนทำตอนแรกก็สงสัยว่าเออมันมันมันดูเงียบๆแต่พอหลังๆออกมาเอ๊ะพอถามใครคนก็รู้จักคำว่าพรหมจรรย์เพลงพรหมจรรย์อยู่แต่ยอดวิวไม่เห็นขึ้นเลย
อืม อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันคือยังไงฮะนะนะช่วยวิเคราะห์หน่อยได้ไหมฮะ
ผมจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าเพลงเป็นเรื่องบอกไม่ได้เหมือนกันบทมันจะดังมันก็ดังเลยบทมันจะไม่ใช่มันไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นแปลว่าคุณควรต้องทำอีก
อ๋อทำเพลงช้ามาแล้วฮะนะอีกเพลงหนึ่งเงียบกว่าเพลงแรกอีก
อ่า <laughs> อ่ะคุยกันเรื่องงานคุยกันเรื่องชีวิตคุยกันเรื่องอะไรต่างๆมามากมายในจุดเปลี่ยนสายแข็งแน่นอนเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดเดี๋ยวจะมาคุยกันในช่วงหน้าจุดเปลี่ยนสายแข็งสักครู่เดียวครับ
เสียงมันไม่มีเลยแล้วนุ้ยก็ไปหาหมอ หมอก็ใช้ครีมหนีบลิ้นนะฮะ
ฮะ
ถึงหนีบลิ้นของนุ้ย
โทษฮะคุณหาหมอหรือคุณตกนรกฮะ ลักษณะเหมือนเป็นโทษในนรก กลับเข้าสู่จุดเปลี่ยนสายแข็งครับเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราคือดีเจนุ้ยและเรื่องราวชีวิตอันสุดโต่งของเขาคนคนนี้ทำอะไรมาเยอะแยะเหลือเกินนะฮะแน่นอนใช้ร่างกายใช้สุขภาพใช้ชีวิตในการทำงานขนาดนี้เคยได้ยินว่าคุณทำงานจนล้มป่วยเลย
ใช่ฮะเส้นเสียงอักเสบ เสียงหายไปเลยฮะนะ ใช่เสียงหนูไม่มีเลยแล้วนุ้ยก็ไปหาหมอ หมอก็ใช้ครีมหนีบลิ้นนะฮะ
ฮะ
<laughs> ถึงหนีบลิ้นของนุ้ย
โทษฮะคุณหาหมอหรือคุณตกนรกฮะ ลักษณะเหมือนเป็นโทษในนรกหนีบลิ้นมาดูเพื่อจะดูช่องคอ
ดูช่องคอ
อ๋
แล้วเขาก็บอกว่านุ้ยถ้าสมมติว่าอีเม็ดก้อนตุ่มๆเนี่ยมันไม่หายไปอ่ะอาจจะต้องผ่านะ
อ อืม
พอเรื่องนี้ไปถึงหูพี่มดดำปุ๊บพี่มดดำเป็นห่วงมากโทรมาเพราะเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน
ฮะเพราะมดดำดูเป็นเส้นเสียอักเสบตลอดเวลาอยู่แล้ว
ซึ่งเทปนี้ควรจะเป็นมดดำที่มานั่งตรงนี้มากกว่านุ้ยเพราะเขาดูอักเสบตลอดเวลา
ฮะ
แต่ของนุ้ยเป็นพักๆพอมันมีชื่อเสียงนะ
ฮะ อ่า
เสียงหายคนก็จ้าง
เฮ้ย
นะ
อ่า
มันเป็นอย่างนั้น
คุณนุ้ยปล่อยไว้อย่างนี้อาจจะอันตรายครับอาจจะหนักกว่านี้
ฮะ
คอเนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากินของคุณกับของผมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับแพทย์หญิงจิราวดีจตุทัศน์ศรีครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกจากศูนย์หูคอจมูกโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะคุยกับคุณหมอกัน
ครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอ
ครับ
สวัสดีค่ะน้าเน็กและดีเจนุ้ยนะคะ แพทย์หญิงจิราวดีจตุทัศศรีค่ะ เป็นแพทย์แผนกหูคอจมูกโรงพยาบาลกรุงเทพ วันนี้มีอะไรมาปรึกษาคะ
อ่าขออนุญาตถามคุณหมอครับเส้นเสียงอยู่ตรงไหนครับแล้วมันมีลักษณะยังไงครับและหน้าที่การทำงานของกล่องเสียงคืออะไรครับคุณหมอครับ
เส้นเสียงเนี่ยอยู่ภายในกล่องเสียงนะคะ ซึ่งกล่องเสียงของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่บริเวณลำคอทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ภายในกล่องเสียงเนี่ยจะมีเส้นเสียงอยู่สองเส้นค่ะ ซ้ายหนึ่งเส้น ขวาหนึ่งเส้น เวลาที่เราจะเปล่งเสียงเนี่ยค่ะ เส้นเสียงทั้งสองเส้นนี้ขวาซ้ายเนี่ยจะเคลื่อนตัวเข้ามาแนบกันตรงกลางกล่องเสียงนะคะ แล้วก็มีการเสียดสีกันเพื่อให้กำเนิดเสียงค่ะ ทีนี้หน้าที่ของเส้นเสียงและกล่องเสียงเนี่ยหลักๆมีอยู่สี่ข้อด้วยกันค่ะ คือเป็นส่วนประกอบของทางเดินหายใจค่ะ อันที่สองก็คือช่วยในการกำเนิดเสียงค่ะ อันที่สามก็คือช่วยในเรื่องการไอ และข้อสุดท้ายก็คือช่วยป้องกันการสำลักค่ะ
คุณหมอครับผมสองคนเนี่ยคือเรียกว่าต้องใช้เสียงเป็นเครื่องมือทำมาหากินเลยฮะก็เลยอยากทราบว่าโรคที่ทำให้เส้นเสียงมีปัญหาเนี่ยมีโรคอะไรบ้างครับ
เยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่นเนื้องอก มะเร็ง กรดไหลย้อน ภูมิแพ้ ไอเรื้อรัง หรือแม้กระทั่งภาวะสายเสียงเป็นอัมพาตก็ได้ค่ะ
แล้วเสียงแหบเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
จริงๆเนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุค่ะ มีตั้งแต่ การติดเชื้อนะคะ ก็เช่นติดเชื้อหวัด ติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อวัณโรค เชื้อต่างๆได้หมดเลย ต่อมาก็คือการอักเสบค่ะ อย่างเช่น การตะเบง การตะโกน เค้นเสียง ไอมาก ไอเรื้อรัง ขากเสมหะแรง หรือใช้เสียงมากเกินไป ต่อมาก็คือการกระทบกระเทือนของกล่องเสียงนะคะ อย่างเช่น การใส่ท่อช่วยหายใจ หรืออาจจะมีอุบัติเหตุ มีของแข็งมากระทบกระเทือนคอบริเวณด้านนอกนะคะ ทำให้กล่องเสียงบอบช้ำได้
แล้วจากอาการของดีเจนุ้ยเนี่ยฮะที่มีอาการเส้นเสียงบวมแบบมองเห็นได้ชัดแต่การทำงานใช้เสียงจนไม่มีเวลาไปหาหมอแบบนี้ส่งผลอันตรายยังไงกับเส้นเสียงบ้างครับคุณหมอครับ
อาการเส้นเสียงบวมที่เป็นมานานนะคะ และไม่ได้รับการรักษาเนี่ยอาจมีผลตามมาได้นะคะ อย่างเช่นกลายเป็นอักเสบเรื้อรังค่ะ หรือว่าอาจจะมีตุ่มเนื้องอกเกิดขึ้นที่สายเสียงนะหรือว่าอาจจะมีเลือดออกที่เส้นเสียงก็ได้ หรืออาจจะกลายเป็นแผลเป็นที่เส้นเสียงเลยก็ได้ค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ อาการสายเสียงอักเสบหรือบวมเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาค่ะ
ฮะ
ครับคุณนุ้ยครับมีอะไรคุณคุยกับคุณหมอได้เลยครับ
ได้ฮะนาคุณหมอครับมีวิธีรักษายังไงบ้างฮะเพราะว่าอาชีพดีเจหรือการเป็นพิธีกรเนี่ยต้องใช้เสียงทำมาหากินฮะหมอมันจะรักษาให้หายขาดได้ไหมฮะ
หายขาดได้นะคะ เมื่อได้รับการรักษาและมีการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมนะคะ นั่นก็คือรักษาด้วยยา ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละแปดแก้วค่ะ พักการใช้เสียง คือใช้เสียงไม่มากในช่วงที่ไม่สบาย และพักการใช้เสียงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหายดีค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องฝึกการพูด ฝึกการร้องเพลงที่ถูกวิธีค่ะ ซึ่งเราพบว่าถ้าฝึกเป็นประจำเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเส้นเสียงแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะรวมทั้งเมื่อไม่สบายนะคะ ควรให้รีบรักษา ไม่ควรปล่อยไว้ให้เป็นนานค่ะ และข้อสุดท้ายเลยค่ะ ไม่ใช้เสียงมากในขณะที่กำลังมีภาวะเสียงแหบนะคะ หรือว่ากำลังไม่สบายด้วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ
และคุณหมอครับมีวิธีการป้องกันกล่องเสียงอักเสบยังไงบ้างฮะ
วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะกล่องเสียงหรือเส้นเสียงอักเสบค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ไม่ตะเบง ไม่ตะโกน ไม่ใช้เสียงมากเกินไปค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ หมายถึงว่านอนให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ สอง ลิตรค่ะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆค่ะ หลีกเลี่ยงบุหรี่ หลีกเลี่ยงมลภาวะในอากาศนะคะ อย่างเช่นฝุ่นควันสารพิษต่างๆค่ะ ไม่ควรจะคลุกคลีกับผู้ป่วยที่เขากำลังป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจอักเสบติดเชื้อค่ะ
โรคที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงมีอะไรบ้างฮะคุณหมอ
โรคที่เกี่ยวข้องกับการใช้เสียงนะคะ ก็อย่างเช่น คออักเสบ หลอดลมอักเสบ เส้นเสียงอักเสบ กล่องเสียงอักเสบค่ะ ก็เป็นได้ค่ะ
อ่ะอันนี้นุ้ยอยากรู้ฮะกินอาหารรสเผ็ดจัดส่งผลต่อเส้นเสียงไหมครับ
เออใช่มันมันต้องผ่านคอไปใช่ไหม
อาหารรสเผ็ดจัดนะคะ จะเอื้อให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนได้นะคะ ทีนี้ภาวะกรดไหลย้อนในบางกรณีนั้นน่ะก็จะทำให้น้ำกรดเนี่ยขึ้นมาระคายกล่องเสียงได้ค่ะ
เอาละครับต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงจิรวดี จตุทศรีนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกจากศูนย์หูคอจมูกโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะครับเอาละคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับดีเจนุ้ยครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวชีวิตสุดโต่งแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของเขาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะนะ
โอเคและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเรานั่นก็คือ BDMS และฝากไว้เช่นเคยนะครับว่าอยากให้อดีตที่เคยสุดต้องไปหยุดอยู่กับหมอนะครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมเลยครับพบกันใหม่ครั้งหน้าในจุดเปลี่ยนสายแข็งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหอคูจมากปลูกแก้ให้ด้วยครับ
หูคอจมูกปากฮะ
ขอบคุณมากครับไม่มีปากด้วยโอเคเติมให้เขาเองจากศูนย์หอคูจมูก
หูคอจมูกหอนายเป็นหอคูจมูกเลย
หอคูจมูก เล่นซะจนกลับของจริงไม่ได้จากศูนย์หูคอจมูก อดขับอดขับไม่ได้